ครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับผมอายุ ยี่สิบ ปีขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมก็โอ้โหมาพูดอย่างนี้ก็
อ๋อ
ตื่นเต้นมากจริงๆผมอวยพรเข้าไปเยอะมากนะครับ
ไม่ชินอ่ะ
จริงๆผมอวยพรเข้าไปเยอะมากนะครับยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วขอให้การงานปังๆนะฮะ
ครับ
Love you bro
เย้ เฮ้ย เหมือนอธิษฐานปุ๊บไฟมันจุดขึ้นมา เห็นไหม มันดับยากจริงๆเด็กคนนี้
ป้อนได้มาอีกนะ อ่ะพี่ Phuwin ยังไง
เชิญพี่ Phuwin ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับแล้วหล่อแล้วก็ให้หล่อยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมแล้วก็ ไฟติดอีกแล้วด้วย
เห็นไหมไฟมันจุดเลย Phuwin มันมีอวยพรที่แบบศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไง
พอ อวยพรปุ๊บ
Phuwin
ติดเลย นะก็นั่นแหละครับก็ขอให้การงานปังๆครับมีงานเยอะๆนะครับผมแล้วขอให้คนรักเยอะๆครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ Phuwin ครับ สุดท้าย ดังครับ
โอ้ yeah
ว้า
Happy birthday มึงก็มีความสุขมากเฮ้ย ขอโทษ Happy birthday ครับคุณ Phuwin มีความสุขมากนะ
My friend my friend
แล้วก็ เอ่อขอให้การงานปังๆมีคนรักเยอะๆนะครับผมผมพวกเรารักคุณอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้พวกคุณรักพวกเราแค่ไหนแต่ว่า
โอ้
ใช่ใช่ เรารักคุณ แบบ
ไหนไหน
สุดๆแบบ my lovely bro เลย เข้าเข้าใจว่านี่คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้อาจจะรักคุณมากกว่าผมนิดนึง
เฮ้ย
เพราะว่าแบบ you know you know it, we are we are bro but this this is like uh I don't know how to call it. <laughs>
ดังหล่อนมันเป็นกัปตันเรือ
ใช่เนี่ยเนี่ยกัปตันเรือแล้ว
ว้า
ผมขอกระโดดขึ้นเรือปอน Phuwin แล้วกัน
ว้าว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคอยพายให้เรื่อยๆครับ เอ๊ะ
เครื่องมันติด เครื่องมันติด เครื่องมันติ
เออ
ด
มีความสุขมีความสุขมากๆก็นั่นแหละ everything you wish ก็ขอให้ success นะครับ
โอ้โหมาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่
ฉัน love การที่นางก็ทำซาวด์แทร็กของตัวเองไปด้วย นางก็มีซาวด์แทร็กของตัวเองและนี่คือ
บิว
Phuwin and the gang ค่ะ ถ่ายรูปกันก่อน ขอหนึ่งรูปอาเชิญพี่ Phuwin ตรงกลางขอหนึ่งรูปนะครับ
มาเลยมาเลย
มานะ เชิญครับ
เมื่อกี้ร้องเพลงไปกี่เพลงแล้ว ร้องเพลงเดียวอ๋อเหลืออีกกี่เพลง
สนใจไปร้องด้วยกันไหมล่ะ
เพลงอะไรวะเพลง อะไรร้องเพลงอะไร
I wanna sing with you.
ผมไม่รู้ผมจะร้องเพอไหม เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว ได้หมดนะ
Can we sing a song together? Let's let's take a photo first.
ขึ้นมาด้วยกันไหมฮะ
ขอบคุณมากค่ะ และนี่นะคะ Phuwin and the gang นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่มาร่วมยินดี celebrate ความสำเร็จวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ ปอนค่ะ ภวินค่ะ ดังค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทั้งสามคนจะมีกิจกรรมต่อใช่ไหมคะ มีธุระต่อใช่ไหมคะ มีไหม มีเนาะ อ๋อดังยังอยู่แต่อีก อ๋อดังมีงานโอเคอ่ะก็ใครกลับก็กลับแล้วกันใครอยู่ คือคือฉันก็ไม่รู้ไงมันคือสบาย เธอเข้าใจยังอ่ะมันคือสบายไงคือฉันก็ไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่าอ่ะขอเสียงปรบมือใครอยากอยู่กับเพื่อนก็อยู่ได้ใครอยากจะเอ่อใครกลับก็กลับได้อ่ะขอปรบมือปรบมือ <laughs> ดังฉันรู้ว่าเธออยากอยู่แต่ว่าเธอก็มีงานไงเธอต้องไปไง เออขอบคุณฉันรักเธอ
อยู่ด้วยกันก่อน